ท่านนายพลผู้ลี้ภัยมิงส์และเรเนอร์หนีไปผ่านประตูวาร์ปเนื่องจากการแทรกแซงของเซิร์กแต่ก่อนที่กองกำลังของเราจะถูกยึดครอง รองนายพลสตูคอฟเข้าควบคุมกองทหารจำนวนมาก และมาที่นี่ที่ดาวแบร็กซัส
ทำไมเขาถึงละทิ้งการต่อสู้ที่อี ทำไมเขาถึงกลับมาที่แบร็กซัส
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ท่านนายพลขุ่นเคือง แต่บางทีความภักดีของสตูคอฟอาจไม่แข็งแกร่งเท่าที่ท่านเคยเชื่อ
เพราะคุณยังหนุ่มและโง่เขลา ร้อยโท ฉันจะให้อภัยคำสบประมาทนั้น ฉันกับอเล็กซี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเกิดนานแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาต้องถูกพบตัว หากสตูคอฟอยู่ที่นี่ เขาต้องรับผิดชอบการกระทำของเขา
ท่านนายพล เซ็นเซอร์ของเราตรวจพบเครื่องรบกวนทรายที่ทำงานได้เต็มที่บนพื้นผิวดาวโดยตรงใต้ตำแหน่งของเรา ดูเหมือนว่ารองนายพลจะไม่ทำลายเครื่องรบกวนทรายที่ทาสนิสตามคำสั่ง
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้
ผมเตือนท่านแล้วนะครับท่านนายพล สตูคอฟทรยศท่าน เขาได้สร้างเครื่องรบกวนทรายขึ้นใหม่ เพื่อขัดขวางภารกิจของท่านในเขตนี้
ฉันไม่อยากเชื่อ แต่หลักฐานไม่อาจโต้แย้งได้ อเล็กซี่ คุณทำอะไรลงไป บางทีคุณอาจจะถูกต้องมาตลอด ร้อยโท ภายใต้คำสั่งของฉัน เข้าไปในเครื่องรบกวนใส่ และจัดการกับรองนายพลให้เหมาะสม
รับทราบครับ
ค่ะ ท่านนายพล